ลูก นะคะ จากห้องครัวให้สวยก่อน จกลงไปตรงนี้เขียนตรงนี้เลย เขียนลงไปเลยลูก หนูอยากเขียนอะไรหนูก็เขียนไปเลย อยากเขียนอะไรก็เขียนจกลงไปเลยลูก จกลงไปเลย เนี่ย เขียนอะไรก็จกลงไปเลยนะลูก จกลงไปเลย จก อ้าว ไม่ได้ ไม่ได้ พี่ ทำอะไรอ่ะ ขอบคุณค่ะ พี่ต้องการอันนี้ไหม เออ ไม่ต้องการ โอเค เพราะว่าวันนี้พี่ขออันนี้กันนะ จกลงไปเลย อะไรก็จกลงไปเลยค่ะลูก จกลงไปเลยค่ะ อุ้ย เด้งดึงด้วย มีความเด้งดึงด้วยนะเนี่ย